สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร่ธนพรเด้อค่ะ มื้อนี้มาปลูกอ้อยเจ้าของค่ะ ยังอยู่บ่หลายล็อกหรอกค่ะ 2-3 ล็อกนั่นแหละตอนปลูกแล้วมันโลมแฮงโพดก็เลยปลูกบ่ได้ค่ะ อันนี้ก็เลยมาปลูกสามปลูกซ่อมค่ะ ปลูกบ่แม่นปลูกซ่อมปลูกให้แล้วค่ะ พอดีดินปลูกได้แล้วก็เลยมาปลูกต่อค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงสิรีวิวให้เบิ่งเด้อค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อ พอดีมี FC ท่านหนึ่งเพิ่นอยากให้รีวิว อิหยังก็คันควบคุมไหมค่ะ เพิ่นว่าให้รีวิวคันควบคุมกับอิหยังก็คือเพชรเนอะ รีวิวคันควบคุมกับอิหยังก็เพิ่นเฮ็ดให้รีวิวให้เบิ่งไหมค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงเด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงสิมารีวิวให้เบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวรถไปจอดเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งค่ะ พอดีเพิ่นอยากเบิ่งคันควบคุม แล้วก็ไอ้ตัวควบคุมยกขึ้นยกลงอิหยังนี่แหละค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงเดี๋ยวสิให้ไอ้โชเฟอร์เพิ่นมารีวิวให้เบิ่งเด้อค่ะ ตอนนี้พามาเบิ่งรถปลูกอ้อยก่อนค่ะ หางปลูกเคๆคือเก่าแหละค่ะ กับทีมงาน ตอนนี้เอาอ้อยขึ้นอยู่ค่ะ อ้อยนี่ถ้าเราเอาไว้โดนเราก็มาแช่น้ำไว้แหน่ก็ดีเด้อค่ะเด้อแบบนี้เด้อค่ะ
อ้อยพันอยู่ในน้ำ อย่าเฮ็ดตามเด้อนี่
<laughs>
ห้ามลอกเลียนแบบเด้อครับเด้อ
เพิ่นว่าห้ามลอกเลียนแบบเด้อค่ะเด้อแบบนี้เพิ่นว่า พอดีอ้อยมันปลูกบ่ได้มันลมแรงค่ะ ก็เลยเอาอ้อยพันธุ์มาแช่น้ำไว้ก่อน บ่ให้มันแห้งแหมค่ะ อยู่ประมาณ 4-5 มื้อนี่แหละค่อยยังได้มาปลูกอีกแหมค่ะ ก็เลยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน ถ้าเราวางไว้ก็คือสิแห้งอะนะค่ะ <laughs> ก็พอดีเห็นสระอยู่ข้างๆพอดีก็เลยเอามาแช่น้ำไว้
บ้าเที่ยมันจนขึ้นหน้าขาวเหรอ
<laughs> ขึ้นรากขาวแล้วว่าซั่นค่ะ ขึ้นรากเลยเนาะ เออ แช่น้ำไว้ค่ะ ขึ้นรากเลยนี่แหละมันสิเกิดเลย ขึ้นรากแล้วปักลงก็เกิดเลยนั่นตั่ว
พากันไปเอารถไถมาไป ที่ไหนแทงทาง
แต่งทางไหน แต่งทางคนอ้อยเฮานี่
เดี๋ยวค่อยย่างไปเอาก็ได้
เตี้ย
หมากัดบ่วะ
รถไถอยู่ไหน
โอ้ยยันหมากัดบ่
นะคะพาไปเบิ่งใกล้ๆค่ะ New Holland TT 4.65 Turbo Intercooler มีกระบอกใส่ยกค่ะ ยกหางปลูกได้เวินๆเลยค่ะ อันนี้หางปลูกของ KK เนาะค่ะ หนักประมาณถ้าใส่อ้อยใส่หยังเขาแล้วก็ประมาณ 25 ตันค่ะ คือปลูกได้สบายเลยค่ะ นี่ค่ะบ่ได้กลบหัวร่องเด้อค่ะนี่ กลบดินดีค่ะ ฝังลึกแล้วก็ดินกลบหน้าดีไหมค่ะ ถ้าหางปลูกที่ฝังลงลึกแล้วก็ดินกลบหน้าดีจั่งซี้นี่แล้วก็ความชื้นได้นี่เกิดดีเด้อค่ะ เกิดแน่นอนค่ะ บ่ได้หาเอาบักจกหาขุดถมหัวร่องดีเด้อค่ะนี่ ปกติแล้วบางเทื่อเนาะค่ะเนาะถ้าหางปลูกบ่ดีแหน่จั่งซี้น่ะก็เวลาเราปลูกไปนี่ดินมันบ่แกบแหมค่ะดินมันบ่ปกหน้าแหมค่ะ ดินมันบ่แกบดีจั่งซี้น่ะนะมันก็สิบ่ค่อยเกิด แต่ตัวนี้ดีค่ะดีอยู่ อันนี้ความเห็นส่วนตัวเนาะค่ะก็ถือว่า KK หางปลูก KK นี่ ถือว่าดีใช้ได้ค่ะ ดีเลยแหละค่ะมักค่ะไร่ธนพรนี่มักของ KK ค่ะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวเนาะค่ะเนาะก็แล้วแต่คนมักนะคะค่ะ แต่ว่าก็ สำหรับไร่ธนพรก็ตั้งแต่ผาน7ก็เอาของ KK แหมค่ะ อ้อยบ่พอค่ะ อ้อยบ่พอรถไปเอาอ้อยอยู่เด้อค่ะ ไปเอาพันธุ์อ้อยอยู่พู้นอยู่ป่าอ้อยค่ะ เดี๋ยวกลับมาปลูกใหม่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะที่ติดตามไร่ธนพรมาตลอดค่ะ แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เนาะค่ะ ที่คอมเมนต์มาทั้งมาให้กำลังใจและ คอมเมนต์มาสอบถามค่ะ แล้วก็คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่แนะนำ แต่ละคลิปอะเนาะค่ะเนาะมีคอมเมนต์แนะนำเทิงคอมเมนต์อยากให้รีวิวให้เบิ่งอีกจั่งซี้เนาะค่ะก็สิรีวิวให้เบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็สำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่เด้อค่ะก็ กดติดตามได้ เนาะค่ะเนาะก็กดติดตามอยู่ ทาง ขวามือน่ะแหมค่ะที่เขียนคำว่าติดตามสีแดงๆนั่นนะค่ะ กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ สำหรับผู้ที่มักรถนะคะค่ะมักรถไถ New Holland TT 4.65 กับรถไถ John Deere 3065E เด้อค่ะเด้อคือจะไร่ธนพรน่ะจะถ่ายทำลงทุกมื้อค่ะลงให้เบิ่งทุกมื้อเลยรับงานสมมุติว่ามื้อนี้ไร่ธนพรไปรับงานดันก็สิถ่ายงานดันให้เบิ่งไปรับงานไถก็สิถ่ายงานไถให้เบิ่งจั่งซี้นะค่ะ คือจะถ่ายทำทุกงานที่รับไหมค่ะ ก็ลงให้เบิ่งซุมื้อนั่นแหละค่ะสำหรับผู้ที่สนใจรถอยู่ก็ติดตามได้เนาะค่ะเนาะบ่ผิดหวังดอกค่ะศึกษารถได้ติดตามได้ค่ะ ขอบคุณ FC เนาะค่ะเนาะที่ให้รีวิว ไอ้คันควบคุมนะค่ะเดี๋ยวมื้อแลงจะรีวิวให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆที่คอยให้กำลังใจติดตามมาตลอดค่ะ มาแล้วค่ะจะมาปลูกต่อแล้ว การปลูกอ้อยนี่ก็ต้อง อ้อยตอแรกเนาะค่ะเนาะปลูกเที่ยแรกต้องคำนึงถึงปัจจัยหลายๆอย่างเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นความชื้นของดินบ่ว่าสิเป็น เครื่องปลูกคนยัดอ้อยก็สำคัญเนาะค่ะต้องยัดอ้อยให้ได้สม่ำเสมอบ่ต้องขาดช่วงค่ะอ้อยก็สิเกิดเสมอดี เกิดหนาดีจั่งซี้ค่ะ เดี๋ยวต่อจากคลิปนี้สิลงวิดีโอ ลงคลิปรถ ไถจอห์นเดียร์ 5065E เฮ็ดทางเด้อค่ะแต่งทางเอาอ้อยออกค่ะ แต่งทางให้รถหกล้อรถแล่นค่ะ เดี๋ยวจากคลิปนี้ก่อนค่ะต่อด้วยคลิปจอห์นเดียร์ค่ะ ถ้าเขากลับก็ต้องไปเคลียร์ตังค์จ่ายตังค์ให้คนงานตัดอ้อยแหล้ว โอเคเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้เนาะค่ะ ติดตามกันต่อในคลิปหน้าเด้อค่ะ คลิปต่อไปจะเป็นจอห์นเดียร์เด้อค่ะ 5065E แต่งทางออกจากไร่ค่ะ แต่งทางให้รถแล่นค่ะ ติดตามในคลิปต่อไปเด้อค่ะ